พบพ้อกันคือเก่ากับบ่าวขวัญ บ้านนา
ขนมสางบ่เป็น
บรรยากาศเนี่ยบ่าวบุญเพ็ง
สบายดีพี่น้องฝากช่องพ่อน้องเดือนนะพี่น้องช่องบุญเพ่งนะพี่น้องเอ้ย
พ่อน้องเดือนว่าซั่น <laughs> ช่วงนี้
ก่อนอื่น
บ่าวขวัญก็ยังไปบ่รอดปะลุงเอ้ย
ก่อนอื่นต้อง
ซี เอฟ ซีเลียวเห็นโอ้ยบ่เบิ่งดอกว่าซั่นเปิดมากับปากซ่องเลยโพดโพ
ฝากช่องก่อน หัวนั่นน่ะหลดได้
มาเบิ่งนำกันไว้พากันเฮ็ดหยังนี่
เป็นแม่หรือเป็นผู้ เจ้ามานะ
อุปพ่อใหญ่เพิ่นเอามา
ซอยตะไคร้
เป็นแม่วะ
ซอยผักกะทิไผ่
อืมซอยหยังน้องมวยนี่
ว่าสิไข่
หัวสิไข่หรือว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น
สบายดีป่ะลุง
เอิ้นหยังน้องมวย
เอากะ
ตะไคร้
ตะไคร้ ส่วนบ่าวบุญเพ็งก็ ทำการปรุงเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ปรุงน้ำก่อนบ่
ปรุงน้
บ่าวควันหูจักอยู่บ่วิธีปรุง
ปรุงน้ำ
ต้องเกลือ
ก็มันก็บ่ยาก
น้ำปลา น้ำปลาสามน้ำเปล่าหกบ่
น้ำปลาสามน้ำปลาน้ำปลาหา
เออ
เกลือ
เอาหาก็พอแล้ว
ำถ้าจะกินจางก็เอาหก
มื้อนี้เราสิมาทำเมนูเด็ดปะลุง
ทำ
เอาใส่ตรงนี้แหละ
ทางด้านนี้ก็น้องจักรจันทร์แล้วก็แม่น้องเดือนเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ทำกับทำตอนกลางคืนมันจะเห็นแจ้งบ่คำใหญ่ๆแดงๆ
มาทำกันกลางคืนว่าซั่น
ส่วนคำใหญ่ๆแดงๆ
ฮะ
ได้มาเป็นเทียบร้อย สำหรับเป็ดปะลุงเอ้ย โอ้ยบ่าวบุญเพ็งจัดการเลยบาดนี้ ต้องขออนุญาต เอฟ ซี หลายๆเนาะผู้ใดที่บ่กินเนาะ การปาดปะลุงบาดนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะตอนปาดก็สิบ่ได้ถ่ายให้ปะลุงเบิ่งเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังหาอันนั้นมันอยู่
มันบกะบ่
เสร็จเป็นเรียบร้อยปะลุงเอ้ย
บอ อ่ามาเลย
ปาดออกงามมาเลย
จะมีมาผิดดิบอยู่
ตอน
อืม
เฮือนบ่
นั้นเอาเบาควันก็ไปถ่ายปะลุงเบิ่งเนาะเพราะว่ามัน
เป็นอะไร
สิเอาตอนเห็นเลือดเลย บาดนี้ก็ถึงเวลาปะลุงเอ้ยถึงเวลาโลคนเป็ดเนาะ อืม โลคนเป็ดปะลุงเอ้ย
ผัวอยากก็รวยมันมันเอาใจในจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นพาเขาในเมือง แต่ก็บ่ได้เข้าไปเฮ็ดหยังหรอกเขาไปซื้อผักมาเฮ็ดให้เพิ่นกินนี่แหละลุงเอ้ย
ทางด้านนี้ก็กาเกียมไว้เนาะ ผัก ผักหอมเสริม แล้วก็พวกพริกปะลุงเอ้ยนี่ ซอยไว้พริก หัวตะไคร้ ทำการถอนโคนเป็ด น้องมวยมันบ่เคยทอดเป็ดจักเทื่อว่าซั่น สีกเลย
กินดิบๆเลย ปีกมันนี่ลกลกดิบๆบ่ได้แต่ว่า
เออก็นั่นแหละ หลังจากที่ลกขนแล้วปะลุงเอ้ยบาดนี้ ก็ถึงเวลาที่ได้มา อันเผาขนออกเนาะเพราะว่าเราลกมันบ่ร้อน
เอาให้มันเหลืองพี่น้องเอ้ย ให้มันเหลืองให้มันหอม
มันน่ากิน
ไก่ได้บ่ได้มีไม่ท้องคือไก่ได้เป็ดนะ
อืมเป็ดโคตรมันเลยพวก
ไปเห็ดลงมึงแล้ว ไปแช่ลงมึงแล้วเว้นแต่โตเป็ดนะ
สุดยอดเลย
คันไก่นั่นโอ้ย ตัวน้อยๆก็มีไม่ท้อง เป่าขาดไปแล้วส่งกันกัน
หลังจากที่อัน เผาขนออกแล้วปะลุงบาดนี้ก็ต้องเอามาล้าง
ล้างขี้ทานไผ่ออกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกูสิเอาแต่สิเด้อม้อยแล้วมึงเห็ดเด้อตัวนี้
อื้อหื อ
มันจังไว้ เสร็จแล้วได้กินแหละอันนี้นะ
คักเลย
ยัง
สู้แล้ว
ต้มมาแล้วจะบ่มีย่อยได้แล้ว
ข้าวคั่วสองสามคนมื้อนี้ปะลุงเอ้ย นี่แหละปะลุงเอ้ยวิธีเฮ็ดอันเลือดแปลงเนาะ เอาเพิ่นเพียงสิมาสอนวิธีเฮ็ดเลือดแปลงว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ด
อย่าว่า อย่าว่าซ้อนได้ <laughs> มันบางเทื่อมันก็แซ่บบางเทื่อมันก็บ่แซ่บได้ เฮ็ดเยอะไอ้ร้องมันบ่แซ่บ
เพราะว่าเคย เพิ่นเคยเฮ็ดให้กินปะลุงเอ้ยติดใจเพิ่นเฮ็ด บ่าวขวัญก็พยายามมาเบิ่งคลิปเนาะใน YouTube เข้าไปเบิ่งหลายรอบหลายรอบแต่ก็ <laughs> บ่คืออันที่เฮา ที่เฮาอันคิดเนาะมาลองเฮ็ดเบิ่งแล้วตื้นตันเบิดเลย
เออ
ปาดโต
สิส่วนนี้แหละเฮาสิเฮ็ด เอ๊ะก็มีเป็นสีมันก็เป็ดมันที่อยู่เด้นี่
อืม
เคียงมีอันเดียววันนี้สิหยาดกันช่วย
บ่บ่เฮิงเนาะ ซอยก็ได้ กินสองคนเนาะ
อืม
ไปซอยหลายก็ดอกก็ดี มันจะสีเอิกมันกับกับไตมันเป็นยังวะ
อันนี้นะก็ได้
มักบ่ไตมา
เออคักคือคักอยู่ได้ไตก็ได้
อืม สินค้ามันบ่เอาก็อย่าให้เขากินเนาะ
แม่นแม่น
เขาก็กินจานเดียวก็เบิดแล้วบ่เบิดดอกเนาะ
นี่ เฮาก็สิเฮ็ดส่ำนี้แหละเนาะ
อืมเฮ็ดจังนี้แหละ
อันนี้ก็สิให้อันน้องมวยเพิ่นต้มหรือว่าเฮ็ดอันใดก็แล้วแต่เพิ่น
แม่น
หลังจากที่เสร็จสิ้นปะลุงเฮาก็สิมาทำการย่างบาดนี้ เนื้อเป็ด
บ่ได้ลองอย่างเรามึงจะเถื่อเนาะเจ้าคักจักอย่าง
แม่น
ขอโทษขออภัยผู้ใดที่บ่กินก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น เพิ่นว่าเลือดเป็ดนี่มันคล้ายๆเลือดคนเพิ่นว่า
เดี๋ยว
มันนั่น
ตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นสิบ่กล้ากิน
เพราะว่าเรากินแล้วเติมเลือดเพิ่นว่า โบราณเพิ่นเว้าดอกปะลุงเอ้ย เราก็บ่รู้คือกัน
หอนเลยวะ
ทำการย่างปะลุงบัดนี้โอ้ยสีเหลืองอห้อย
หอนได้ไฟอยู่นี่แล้ว
มื้อนี้บ่าวบุญเพ็งเพิ่นแต่งตัวหล่ออ้อยเมียปะลุง เกิดหยังขึ้นบ่าวบุญเพ็งบัดนี้
เลือดก้ามก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ให้ก้ามบัดก้ามก่อน
ป๊าด ผิดสูตรว่าซั่น มาเบิ่งเนาะฮะ
พิษสูตรพี่น้องเอ้ย เลือดมันลายเด้ต้องใส่เลือดออกแต่เป็ด
อื ม
แต่ก็ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคอยู่
ผิดสูตรปะลุงเอ้ยผิดสูตรปลาเล็กน้อย
ฮ้อนฮ้อน อืมอีกหนึ่งมันก็ ฮ้อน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 
ซอยเนื้อมันปะลุง
ซอยเนื้อปลาลุงเลยซอยชิ้นเป็ด <laughs> เนื้อเป็ดหมอ
ซอยเองก่อนเด้เนื้อล้วนๆแล้วเนี่ย โอ้ คือจังแต่สิ
อ๋อโถ่
อันนี้นี่หรอบ่
แม่นแม่น
อืม
ผิดสูตรปลาเล็กน้อยมาเบิ่งนำกันว่ามันสิ ออกมาเป็นแนวใดเนาะ
นี่ผักเสริมได้อยู่เนาะ
แม่นผักเสริม
เอาเลยบ่
หอมเสริม
ใส่บ่เบิดดอกนี่มันจานหน่อย อย่ามันเนาะ
แม่น
กินน้ำกับเอา
อืม
เอาบ่ได้ จะใส่เลือดแล้วบัด
เป็นวุ้นเลยปะลุง มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด
ได้ตัวพองนี่
มาบุญเพลงว่าผิดสูตรนิดหนึ่งว่าซั่น
ได้ เรียบร้อย
ผงชูรส
สิบ่หลายโพดบ่น้ำนี่ บ่มั่นใจเด้ บ่มั่นใจเด้พี่น้องเอ้ย อยากพิสูจน์มันจะเป็นไปได้ใหม่หรอได้
เป็นวุ้นเลยเนาะ
แม่น
จะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยปะลุงเอ้ยผิดสูตรไปเล็กน้อย เลือดมันหลายเกิน
อยากกล้ามตั้งแต่อยู่ถ้วย
มาเบิ่งนำกันบาด
พอเนาะ
อืม
ใส่อยู่ว่าหุ่นมัน
บ่ใส่ก็ยาก ว่ามันสิกล้ามหรือบ่มาลุ้นกันบาดนี้
ขอยอยากแต่บ่ส่ง
หึ
อยากแต่บ่ส่งเพราะว่า เลือดน่ะมันผีอยู่อยู่พี่เบิดเลือด
ว่ามันเพลงว่าย้านบ่ บ่ส่งว่าซั่น
โอ้พิสูจน์พิสูจน์บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ผ่านบ่ผ่านรอบนี้ ยอมรับเลย
อ๊าดปะลุงเอ้ย เสียดายเนาะผิดสูตรเพราะว่า
อืม ปกติต้องถ่ายมันมันต้องกล้ามตอนนี้
แม่นปกติมันสิกล้ามปะลุง
ตอนนี้ มันบ่กล้าม เอารถ จานเดียวน้อย
เออ โอ้
ยาเขา
สุดยอดเลยปะลุงเอ้ย
เพิ่นว่างว่าลงมาว่างค่อยๆลง
เอาพ่อ
ว่างบ่ได้ว่างแห้งนะ ว้า ตัวใส่ตัวยิ้มเวอร์เลย
เฮ้ยมีตับมันข่อยแป๊บนึง
บ่ใส่ผักก่อน
หึ บ่มัน เปิดแผ่น
จะเปิดแล้ว
เห็นอยู่นะ
เด้ติบเขามาจกก็ยังบอกติบเขามาจกนะลูก
บ่เอาก็ได้
บ่มากะยามันหลาย จังมาเขาหลาย
เอามาถ้าพี่ติดเขาเขาบอกกินเลยเดี๋ยวเขาเลยก่อน
สวัสดีปะลุง
เอาตัวไหนลูก
ไปพี่น้อง
เลยกินบ่ได้ลูกเลยกินบ่ได้
มานั่งกันเลยเอาไปเพลงว่าพิษสูตรแห้งว่าซั่น มันกล้ามก่อนเนาะ
โอ้ย มา เลยกินบ่ได้ลูกล่ะ
เอาลงนางซะ
พี่ออกมาพี่มา
อื
สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ม
เช็ดไปที่เรียบร้อย ยังไงเบิ่งหน้าบ่าวควันก็หูบ่ผ่าน
ขาดปึ้งตามแต่ว่าเลือดมันบ่มี
มีแต่แต่น้ำใสบ่
ฟัง แม่นถ้ามีเลือดนี่
แล้วทำ
อือฮึ
แซ่บ
เดือดมันนั่นกามทิมเมด
มันกล้ามกินเบิด
บ่ได้ซอยใส่ติ
โอ้ยน้องเตี้ยเอ้ย
อย่าลูก
เพิ่นหาจับกินแต่ถั่วดินนั่นน่ะ
ตัวนี้น่ะเบิดแต่บ่ เลยกินบ่ได้ลูก
แซ
อยู่ใน่เฮือนเฮาบ่มีไผกินดอกบ่ลุงเอ้ยบ่แบบ
บ
ไผก็บ่กินทุกคน
ป้อนละป้อนละนะ อันประตูแม่นอะไรเอ้ย ประตูทางไหนที่ทางไหน
โอ้ยก็มีเลือดกำกามเนี่ยเอ้ยคัก
บ่มีไผกินนำเลย
ตัวใหญ่บ่ล่องบ่บ่
อืม
โสดโลดนะ
โอ้ย
เฮ็ดพิสูจน์แล้วมันจั่งสิแล้ว
รสชาติแต่ว่า
เลือดบ่กล้า
รสชาติมันใส่ได้
อืม
แต่มันบ่มีกลิ่นกลิ่นเลือดเนาะ
แม่น
แบบบ่ได้ยำกุดๆ
แม่น
แบบว่าร่างกายเพิ่นต้องการเลือด มีการได้กินเลือดอยู่บ้านได้บ่คะแนนนี่ไล่ออกจากบ้านด่วน
อืม
เริ่มกลายพันธุ์แล้วคะแนนนี่ไล่ออก
รสชาติผ่านอยู่พี่น้อง
ปลาตัวใหม่อีก
เราตั้งเติม
มาเฮ็ดมันถือสูตร
เบิ่งตาอันเบิ่งตาก็คืออยู่ได้ละกินอันตาเลือดแนวนี้นะ
ไปปะลุงมันก็สมาคมคนแล้ว ถ้าเป็นเล่าที่เป็นเพียงเท่านี้ปะลุงเอ้ย แซ่บต่างแต่ว่า
พิสูจน์
เล็กน้อยแต่ถือว่าแซ่บ
มีคำติชม
ไปแล้วปะลุง
กับโอ้เอ้ยต้องเตี่ยเอ้ย
ฝากช่องพอน้องเดือนคือเก่าพี่น้อง
ส่งผลน้องเดือนเขาไปเบิ่งไปส้มกันปะลุงเอ้ย
แม่นพอกันคลิปหน้าปะลุงกับสบายดีอยู่ดีมีแฮงมาสุขุสุคนสมองสุบอน ไปแล้วปะลุง